สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกและประวัติศาสตร์ไทยค่ะ วันนี้นะคะเรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก เป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของจีนในปีนี้เลยค่ะ สถานที่ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนฟอสซิลของสังคมเกษตรกรรมยุคแรกๆ ที่สำคัญคือมันเปิดหน้าต่างให้เรามองย้อนกลับไปเห็นชีวิตผู้คนเมื่อเกือบ หมื่น ปีก่อน นั่นก็คือแหล่งโบราณคดีเซี่ยถังค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้มันสั่นสะเทือนวงการโบราณคดี ไม่ใช่แค่เรื่องอายุที่เก่าแก่อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการที่มีคนอาศัยอยู่ที่เดิม ต่อเนื่องกันยาวนานกว่า ห้าพัน ปี แล้วก็มีหลักฐานบางอย่างที่เอ่ออาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องโครงสร้างสังคมมนุษย์ยุคแรกของเราไปเลยก็ได้
โห ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แหล่งโบราณคดีเซี่ยถังที่ว่านี้มันอยู่ที่ไหน แล้วทำไมถึงสำคัญขนาดได้รับเลือกเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดการค้นพบแห่งปีของจีนเลยคะ
ครับ แหล่งโบราณคดีนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเซี่ยถัง ในมณฑลเจ้อเจียงครับ คือจริงๆ ถูกค้นพบครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วนะครับ
อ้าว ตั้งนานแล้วนี่คะ
ใช่ครับ แต่ว่าการขุดค้นแบบเป็นระบบจริงๆ เนี่ย เพิ่งจะเริ่มจริงจังในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง และความสำคัญของมันก็อยู่ตรงที่พอขุดลงไป เราเจอชั้นดินทางวัฒนธรรมที่หนาถึง สองจุดห้า เมตร ซึ่งมันครอบคลุมประวัติศาสตร์ตั้งแต่ประมาณ หมื่น ปี ไปจนถึง สี่พัน ปีก่อนเลยครับ
หมื่นปี สองเมตรครึ่งนี่อัดแน่นด้วยประวัติศาสตร์ ห้าพัน กว่าปีเลยนะคะ แล้วในชั้นดินนั้นมันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกเล่าเรื่องราวของ สี่ วัฒนธรรมหลักที่สืบต่อกันในที่เดียวกันเลยครับ ตั้งแต่วัฒนธรรมซ่างซาน ข้ามหูเขียว เหอหมู่ตู้ แล้วก็ห่าวชวน คือการจะเจอแหล่งที่อยู่อาศัยที่ต่อเนื่องยาวนานตลอดทั้งยุคหินใหม่ในที่เดียวแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่าหาได้ยากมากๆครับทำให้เซี่ยถังกลายเป็นเหมือนอืมบรรทัดฐานสำหรับการศึกษาวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ในเจ้อเจียงไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นไทม์ไลน์อ้างอิงของภูมิภาคนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
แล้วพอเรามีไทม์ไลน์แล้วเนี่ย พอจะนึกภาพชีวิตคนในหมู่บ้านหมื่นปีออกไหมคะว่าเขาอยู่กันยังไง นักโบราณคดีเจออะไรที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นบ้าง
ชัดมากจนน่าตกใจเลยครับ เราเจอโครงสร้างของหมู่บ้านที่ค่อนข้างสมบูรณ์มาก มีทั้งคูน้ำล้อมรอบถึงสองชั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ มีคูน้ำด้วยเหรอคะสองชั้นเลยเหรอ
สองชั้นเลยครับ แล้วก็มีเนินดินที่มนุษย์สร้างขึ้น มีฐานรากของบ้าน มีพื้นที่เหมือนเป็นครัวกลางแจ้งสำหรับแปรรูปอาหาร มีถนนแล้วก็ลานดินเผาสีแดง คือทั้งหมดนี้ทำให้นักโบราณคดี สามารถร่างภาพผังหมู่บ้านเกษตรกรรมปลูกข้าวยุคแรกๆของจีนตอนใต้ได้เป็นครั้งแรกเลยครับ
คูน้ำนี่เหมือนเป็นป้อมปราการเลยไหมคะ หรือว่ามีไว้ทำอย่างอื่น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือเขาก็ยังถกเถียงกันอยู่ คูน้ำชั้นในที่เก่ากว่าเนี่ยอายุประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น ปีก่อน อาจจะมีไว้ป้องกันสัตว์ป่า ส่วนคูน้ำชั้นนอกที่สร้างทีหลัง อายุราวๆ สี่พัน กว่าปี อันนี้อาจจะมีบทบาทด้านการป้องกันที่ชัดเจนขึ้น หรืออาจจะเกี่ยวกับการชลประทานก็ได้ครับ
น่าทึ่งมากค่ะ แค่วางผังเมืองก็ซับซ้อนขนาดนี้แล้ว แล้วมาถึงจุดที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดจุดหนึ่งของการค้นพบนี้นะคะ เรื่องเครื่องปั้นดินเผาที่บอกว่าเป็นสีแดงแห่งจีนที่เก่าแก่ที่สุด เรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
ครับ นี่คือไฮไลท์สำคัญเลย คือเครื่องปั้นดินเผาสีแดงที่เขาเจอเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์มาก ทำจากดินเหนียวผสมทรายที่เนื้อละเอียดมากครับ บรรพบุรุษที่เซี่ยถังเนี่ยเขาเป็นผู้บุกเบิกศิลปะการทำเครื่องปั้นดินเผาเคลือบสีเลยก็ว่าได้ โดยใช้วัสดุดินสีแดงที่ผ่านกระบวนการคัดเลือก แล้วก็ลงสีที่ประณีตมาก
แล้วเทคนิคการทำของเขานี่มันน่าทึ่งขนาดไหนคะ แบบว่าเหมือนที่เราปั้นดินน้ำมันเป็นเส้นๆ แล้วมาขดต่อกันอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่เลยครับ มีเทคนิคแบบนั้นด้วย คือการขดดินเหนียวเป็นเส้นแล้วเรียงต่อกัน ซึ่งต้องใช้ทักษะสูงมาก นอกจากนั้นก็มีการใช้แผ่นดินเหนียวแปะประกบกัน แล้วก็การปั้นด้วยมือล้วนๆ ความหลากหลายของเทคนิคนี่แหละครับ ที่บอกว่าพวกเขามีช่างฝีมือที่มีความชำนาญเฉพาะทางแล้ว
แล้วผลที่ได้ออกมาก็คือ
ผลผลที่ได้คือเครื่องปั้นดินเผาที่ผู้เชี่ยวชาญยกให้เป็นสีแดงแห่งจีนที่เก่าแก่ที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด และสีสดใสที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาในประเทศจีนเลยครับ
โห นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสัญลักษณ์สีแดงในวัฒนธรรมจีนเลยก็ได้นะคะเนี่ย
เป็นไปได้สูงมากครับ
แต่ความตื่นเต้นมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะว่ามีการค้นพบอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับหลุมศพ ที่อาจจะทำให้เราต้องคิดใหม่เกี่ยวกับสังคมยุคหินใหม่ไปเลย
ใช่แล้วครับ นี่อาจจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของการขุดค้นครั้งนี้เลย คือนักโบราณคดีได้ค้นพบหลุมศพของผู้ที่มีสถานะทางสังคมสูง ซึ่งถือว่าเป็นหลุมศพที่ใหญ่และหรูหราที่สุดเท่าที่เคยพบในวัฒนธรรมซ่างซานเลยครับ ภายในหลุมเนี่ยมีเครื่องปั้นดินเผาสำหรับฝังมากกว่า ยี่สิบ ชิ้น
ยี่สิบ ชิ้น เรื่องนี้น่าประหลาดใจยังไงคะ ปกติเรามักจะคิดว่าสังคมยุคแรกๆ ทุกคนเท่าเทียมกันใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่การค้นพบนี้กำลังท้าทายอยู่
อ๋อ
การมีอยู่ของหลุมศพที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนขนาดนี้ มันบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของลำดับชั้นทางสังคม หรือความเหลื่อมล้ำทางสังคม ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราเคยคาดการไว้มากถึง เก้าพันห้าร้อย ปีเลยนะครับ
เดี๋ยวค่ะ ขอเบรกตรงนี้ก่อนนะคะ แค่หลุมศพหลุมเดียวที่มีของเยอะกว่าหลุมอื่นเนี่ย เราสรุปได้เลยเหรอคะว่าสังคมมีความเหลื่อมล้ำแล้ว มันอาจจะเป็นแค่หลุมของหัวหน้าเผ่าที่ทุกคนนับถือมากๆก็ได้นี่คะ
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากครับ แต่สิ่งที่ทำให้การตีความมันเอนไปทางความเหลื่อมล้ำทางสังคมก็คือ ต้นทุนของสิ่งของที่ฝังลงไป ลองนึกดูนะครับว่าในสังคมเกษตรกรรมแรกเริ่ม การจะผลิตเครื่องปั้นดินเผาสวยๆ ได้ถึง ยี่สิบ กว่าชิ้นเนี่ย มันต้องใช้ทรัพยากรและก็แรงงานมหาศาลขนาดไหน
จริงด้วยค่ะ
ครับ มันไม่ใช่ของที่หาได้ทั่วไป แต่มันคือของมีค่า การที่คนคนเดียวสามารถครอบครองความมั่งคั่งขนาดนั้นลงไปในหลุมศพได้ มันบ่งชี้ถึงการควบคุมทรัพยากรที่คนอื่นในสังคมไม่มี ความแตกต่างมันชัดเจนเกินไปครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือชนชั้นปกครองหรือคนรวยคนจน อาจจะเริ่มต้นขึ้นเร็วกว่าที่เราเคยเข้าใจกันมาตลอดเลย
ถูกต้องครับ มันอาจจะไม่ได้เริ่มในยุคสำริดแต่รากของมันอาจจะหยั่งลึกลงไปถึงยุคเกษตรกรรมแรกเริ่มเลยด้วยซ้ำ
โห เป็นการค้นพบที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้เลย แล้วตอนนี้โครงการเป็นยังไงต่อไปคะ ยังมีอะไรให้ค้นหาอีกไหม
โอ้โห อีกเยอะเลยครับ พื้นที่ที่ขุดไปแล้วเนี่ยแค่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเอง จากพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สามหมื่น ตารางเมตร
อะไรนะคะ นี่แค่ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เราเพิ่งจะเห็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ตอนนี้เขากำลังวางแผนที่จะสร้างอุทยานโบราณคดีระดับมณฑลขึ้นที่นี่ แล้วนักวิจัยก็กำลังศึกษาข้อมูลในเชิงลึกต่อไป ทั้งเรื่องสภาพแวดล้อม ทรัพยากร เทคโนโลยีในสมัยนั้น
เป็นการค้นพบที่ยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็ยังมีเรื่องราวให้เราติดตามอีกมากเลยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวอันน่าทึ่งของแหล่งโบราณคดีเซี่ยถัง หมู่บ้านที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลากว่า ห้าพัน ปี หลักฐานของสีแดงแห่งจีนชิ้นแรก และปริศนาที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของความเหลื่อมล้ำในสังคมมนุษย์
ครับ และคำถามสำคัญที่การค้นพบนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อก็คือ หากความเหลื่อมล้ำทางสังคมมันมีมาตั้งแต่ยุคเกษตรกรรมแรกเริ่มแล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยที่ผลักดันให้เกิดโครงสร้างแบบนั้นขึ้นมา แล้วยังมีร่องรอยอะไรอีกบ้างที่ยังรอการเปิดเผยอยู่ใต้ผืนดินของเซี่ยถังครับ
เป็นประเด็นที่น่ากลับไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ